ไรอัล กาญจบัณฑิต สุดภูมิใจสร้างบ้านหลังแรกให้ครอบครัว ต้องบอกเลยว่ากว่าชีวิตจะมีกินมีใช้ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงดังทุกวันนี้ไม่ง่ายเลยจริงๆสำหรับไรอัล ไมค์หมดหนี้ หรือกาญจบัณฑิต จำปาสิน แต่ในที่สุดความพยายามของเขาก็เป็นจริง สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ให้กับครอบครัวได้แล้ว ล่าสุดไรอัลได้อวดบ้านหลังโตพร้อมข้อความในใจว่า บ้านหลังแรกของครอบครัวจำปาสิน ทำได้แล้วครับ ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กคือการมีบ้านเป็นของตัวเอง เอาจริงๆคำว่าบ้านไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง แต่คือคนในครอบครัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็อยากให้คนในครอบครัวได้อยู่ในที่พักอาศัยที่ปลอดภัย สบายกายสบายใจ ผมพยายามมาตลอด คิดวันแล้ววันเล่าว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้จนสุดท้ายวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ ดีใจที่สำเร็จที่ป๊ากับแม่ได้เห็นและสัมผัส ขอให้อยู่ร่มรื่นเย็นสบาย อยู่แล้วมีแต่ความสุข นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ